ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีช่องอีสานบ้านข่อยเองกับโรงพักฮ้างเนาะพี่น้องเนาะ กับโรงพักฮ้างเฮาพี่น้องผม มาเปิดคลิปอยู่พี้กันเลยทีเดียวเชียวละพี่น้องผม เอา ครับผม สวัสดีครับพี่น้องผม ไปตะลุย ตามหมายที่บ่าวมีเห็นไว้เมื่อวานนี่ อยู่ข้างสา เดี๋ยวนี้มันตี 4 กว่า คันเฮาทันกะทัน หนูตัวนั้น บ่าวมีพยายามสิเอาให้ได้พี่น้องผม มันบ่ไกลบ้านปานใด อันนี้ถือว่าเฮาสามารถลุยล่าได้พี่น้องผม <coughs> คันได้คือตัวใหญ่แน่นอน บ่าวมีการันตีหนูตัวนี้ ไป บ่พูดพร่ำทำเพลง ไป ไป ไปพี่น้องผม มีคำว่าไปเท่านั้น ชีวิตนี้ ไปพี่น้องผม ก่อนมันสิแจ้งก่อน ก่อนสิแจ้งก่อน ยาวไปพี่น้องผม ยาวไป ใกล้ฮอดหม่องแล้ว มันสิแจ้งก่อนนี่ล่ะ บ่าวมีว่า มันก็ควรเดิกๆ น่ะนะ ลุย นี่แหละครับว่าบูไฮ่บูนาของแท้พี่น้องผม ไปพี่น้องผม เป็นไม้ที่เฮาเห็นไว้ได้ไว้เนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ก่อน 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 ตามล่าคืนได้พี่น้องผม ตามล่าคืนได้ ไป ลุย แห้วพี่น้องผม หนูก็ได้ ไปต่อละเฮา ไปยิงเอานกจัก ไปซัลโวเอานกจักตัวพี่น้องผม ไป มันบ่ได้นี่แหล้ว มันแฉะนกก็ได้ ถ้าบ่ฟลุกอีหลีบ่ได้ซัลโวดอกพี่น้องผม ไป ก่อนไปเปิดร้าน พาพี่พาน้องไปจัด นกพิราบยักษ์เนาะพี่น้องเนาะ นกพิราบยักษ์เด้อพี่น้องเด้อ ได้การพี่น้องผม ได้การพี่น้องผม ซั่วสิได้พี่น้อง มันบ่แม่นง่ายๆ ซั่วสิได้บ่แม่นง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ ซั่วสิได้บ่แม่นง่ายๆ จัดไปพี่น้องผม จัดไปสวยๆ จัดไปสวยๆ พี่น้องผม ไป ฟ้าวหนีก่อนพี่น้องผม เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวสิมีเรื่องมีราว บ่าวมีเสียวๆ เพราะว่าเขาเจ้าฮ้องด่าเนาะพี่น้องเนาะ จั่งไปเว้าไปคุยกันอยู่ร้านพี่น้องผม ไป พู้น อีเกิ่ง มีไฟ คนก็กายไปมาแล้วพี่น้องผม เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเห็ดในโรงเรียนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีสงสัยอย่างเดียวคือว่ามันบ่เกิดนี่แหม มันบ่เกิดพี่น้อง เราลืมฮ้อนหม้อแบต เอาไป คันเห็นดอกมันก็เกิดท่อนละ คือป่าอื่น ได้ยินเขาเจ้าว่าเกิดนั่นนะ บ่าวมีก็เข้า ไม้เขี่ยพร้อมบ่ แต่เก่าเกิดมันเป็นดอกโศกโลกเสกเลขอยู่นะพี่น้อง มันบ่หายาก ปกติพวกเฮาก็ได้อยู่แถวนี้ล่ะพี่น้อง ปกติได้อยู่แถวนี้ บ่เกิดเป็นตุ่มให้เห็นก็ยังดีซั่นเด้ บ่าวมีว่า อันนี้บ่เกิดเลย บ่มีเห็ดหยังเกิดเลย เอาเป็นตาเหงียดแท้วะ ใส่ดิน ดินก็ซุ่มอยู่พี่น้อง ดินก็ซุ่มอยู่ คันเกิดตามหลักบ่าวมีควรสิได้กินเป็นผู้แรก คันเกิดบ่าวมีต้องได้กินเป็นผู้แรก บ่เกิดดอกเด้อพี่น้องเด้อ แนวนี้บ่เกิด บ่เกิด เอาเป็นว่าเห็ดบ่ทันเกิดเด้อครับเด้อ ป่าโรงเรียนเฮา ปะสิว่าบ่าวมีเว้าโพด คือป่าโรงเรียนเฮาครับผม พี่น้องครับ สวัสดีครับ บ่เกิดพี่น้องผม งง งงหลาย ฮอดยามแล้วบ่เกิด ไป ไปเอานกยักษ์ตัวนั้นพี่น้อง หมาเห่าแซวซะอยู่ บ่าวมีบ่ทันเข้าไป สิกล้าเข้าไปบ่ เดี๋ยวสิทำท่าขับรถกาย เปิดร้านแล้วสิทำท่าขับรถกายไปเบิ่ง คันเหตุการณ์มันปกติ มันเงียบ บ่าวมีจั่งสิเข้าไปเอา คันมีคนมาซ้อมาซุมมาเว้า บ่าวมีสิหายไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ไป ไปพี่น้องผมบาดนี้ ไปเบิ่งสถานการณ์ สวยมาแล้ว <laughs> มันสวยมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พระเพิ่นก็บิณฑบาตพอดี เฮาต้องจอดใส่หัว ใส่หัวพี่น้องบาดนี้ สาธุ สาธุนำพระคุณเจ้าพี่น้องผม สาธุนำพระคุณเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ มาบิณฑบาต คุณพ่อ ไปเอาอันนี้เอา ไปเอาของดี ไปเอาของดี พาไปเอาของดี เอาบ่นก เอาบ่ มื้อวานคือบ่เอิ้นแนว โอ้ย ว่าเฮ็ดอีหยังกินก็ว่ามันสิทางนี้หรือท่า คือบ่มาเอิ้น คือบ่กุ้งกิ้งมาแนววะ ฮะ ก็อยู่นะ ตุ้ยบ่ได้ยินเสียงคนโวยวายอีหยังแม่นบ่ครับ โอ้ บ่ได้ยินเสียงคนโวยวายอีหยังว่าซั่นพี่น้อง ข้าง โอ้ นี่ตัวหนึ่งบินไปแล้วพี่น้อง โอ้ จับ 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 พุ่นตัวหนึ่ง อยู่หลังไอ้นี่พุ่น เพิ่นเห็นเขาซั่นแล้วนี่ เขานาปังเขาเจ้ามาตากพี่น้อง อยู่หาละตุ้ยเอ้ยนั่น ตั้งอยู่หม่องเทิงหมอนนั่น <laughs> เห็นบ่ สถานการณ์เงียบสงบพี่น้องผม นั่นแหละครับผม เอิกเต็มๆ เบิ่งเอิกเลย เอิกเต็มๆ พี่น้องผม รอดพี่น้องผม รอด สถานการณ์เงียบสงบว่าซั่น แสดงว่าเขาเจ้ามาตากข้าว เขาเจ้าก็อยากให้เอาออกให้นั่นล่ะพี่น้องผม เอาโดยความสัตย์จริงเนาะพี่น้องเนาะ โดยความสัตย์จริง จังใดครับ
แต่เด็กแต่เยาว์
ปิ้งดีๆ ว่าซั่นกับผัดเนาะเฮาเนาะ
ผัด ผัด ผัด
เออ จัดตุ้ย ฮะ เฮ็ดแล้ว ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อย อีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ผิดพลาดประการใดคำบอกคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่ออกไป บ่าวมีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอา พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ให้น้องตุ้ยจัดการพุ่นน่ะ หลกขนพวดๆ พี่น้องผม ผัดเผ็ดแซ่บๆ สู่พี่สู่น้องกิน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ